อัปเดตล่าสุดดราม่าบอสณวัฒน์และเฌอเอม จบยังสรุป 3 มุมมองเด็ดๆ ทั้งมุมของเฌอเอม บอสณวัฒน์และชาวเน็ตคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ใครฟังคลิปนี้จบเข้าใจคนเข้าใจตัวเองและผู้อื่นฝากกดติดตามแชร์ repost เป็นกำลังใจให้กับบอสและเฌอเอมด้วยนะ ต้นเหตุจากเฌอเอมไม่ยอมดูดวงเพราะเธอนับถือศาสนาคริสต์และบอสณวัฒน์ก็สอนให้เรียนรู้รู้จักกับการอยู่ร่วมกันในสังคมยอมรับความแตกต่างให้ได้ แต่เฌอเอมก็เสียมารยาทคืนไมค์ใส่บอสทำให้ดราม่าลามปาม story ส้มไม่ยอมหยุดไม่ยอมจบบอสถึงกับนอนไม่หลับเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้มุมมองแรกค่ะ ดาเข้าใจเฌอเอมมากเลยนะ ในมุมมองของคนที่ยึดมั่นอุดมการณ์โดยเฉพาะเรื่องของยึดเหนี่ยวจิตใจในด้านศาสนา เมื่อ 3 ปีที่แล้วเฌอเอมยังไม่ได้นับถือศาสนาเป็น atheist ค่ะ ไม่นับถือศาสนาอะไร แต่ตอนนี้เฌอเอมเขานับถือศาสนาคริสต์แล้ว ซึ่งคริสต์ก็มีหลักการในการยึดถือว่าจะไม่ต้องดูดวง ห้ามไปเคารพนับถือไหว้ในศาสนาอื่น ห้ามร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับความเคร่งแล้วก็ขึ้นอยู่กับศาสนาต่างๆ ดังนั้นในจุดของเฌอเอม อันเนี้ยเข้าใจมากเลยค่ะ แต่ว่าในจุดหนึ่งเนี่ยทั้งบอสแล้วก็ชาวเน็ตที่ไม่ค่อยชื่นชอบ คือในความที่เอมเนี่ยเป็นตัวเองสูงมากเกินไป ในการที่อาจจะไม่ได้มีกริยาที่มารยาทที่น่ารักในการสื่อสารที่มันน่าจะมีวิธีการที่มันมากกว่านี้นะ เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่บอส 2 ในมุมของบอสณวัฒน์ค่ะ บอสต้องการนางงามพร้อมใช้งาน และบอสกำลังทำธุรกิจเพื่อดันวงการการเมืองไปสู่ประชาธิปไตยแบบซอฟต์พาวเวอร์และจริงๆเนี่ยทำไมบอสต้องการคนขนาดนี้ เพราะบอสอนาคตอยากเปิดพรรคการเมืองค่ะ ดังนั้นเนี่ยเท่าที่ดาเห็นเลยนะ เฌอเอมอ่ะเป็นคนที่บอสรักเมตตามากๆ สอนเหมือนพ่อเหมือนลูกแล้วก็คาดหวังสูงมาก แต่ว่าบอสไม่มีวิธีการในการที่จะตักเตือนสั่งสอน คนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงขนาดเนี้ยบอสเลยต้องฟาดกลางเวที บอสจึงสอนว่าต้องไม่เลือกงานไม่ยากจนต้อง take care รับงานสปอนเซอร์ทุกคน แล้วก็ทำทุกอย่างไปเป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้น หรือถ้างานไหนไม่สะดวกใจจริงๆ ก็สื่อสารตรงพูดคุยอย่างเป็นมืออาชีพอย่างเป็นผู้ใหญ่ได้ อันเนี้ยผู้ใหญ่สอนเด็กจริงๆค่ะ ล่าสุดเฌอเอมนำพวงมาลัยไปขอขมาบอสณวัฒน์แหละ แต่ดูจากท่าทางของบอสณวัฒน์นะคะ ยังไม่ให้อภัย 100% 3 ความเห็นของชาวเน็ตนะคะ ก็มีทั้งสุดโต่งทั้งเห็นใจเฌอเอม แล้วก็เห็นใจบอส เกลียดเฌอเอมไปเลยเกลียดบอสไปเลยก็มี แต่สำหรับส่วนตัวดาในฐานะที่คนนับถือศาสนาพุทธนะคะ อย่างเช่น ถ้าดามีงานที่ต้องไปแต่งตัวโป๊ต้องไปกินเหล้าต้องไปสูบบุหรี่ ดาก็ไม่ทำเหมือนกันนะ หรือแม้กระทั่งดูดวงดาก็ไม่ แต่ในมุมของบอสคือต้องการการสื่อสารที่สุภาพมากกว่าจากเฌอเอมล่าสุดเป็นอย่างนี้บอสยืนยันว่ายังมีโอกาสมงอยู่นะขึ้นอยู่สมัครคอร์สฟรีหน้าโปรไฟล์ TikTok